นะแล้วคำว่าออฟเด็กด้วยนะ
หรอ
เพลงลูกทุ่งว่าออฟใช่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมขอหา <laughs> อ่ะพี่เพลงไปพี่นึกเพลงไป นี่ของเวอร์ชั่นของ พี่สายันนิรันดร เก็บเอาไว้ก่อน ได้ยังอ่ะเธอ
มีแต่คนขอเพลงฟ้า
ขอเพลงฟ้าเหรอโอ้โห แทบไม่ค่อยได้เล่นเลยไม่ค่อยได้เล่นเลยดีกว่า เออแต่ไม่ร้องนานแล้วร้องไหมร้องไหมร้องไหม
บอก
เออนี่ คนมากกว่าสองคนได้ไหมอ่ะ
สี่คนได้
จริงป่ะนี่พี่เอิร์ธสามารถอยู่กับผมได้ป่ะ
อยู่ได้
พี่เอิร์ธหรือเปล่า
แต่ว่าพี่นนท์จะต้องเป็นคนกด
อ๋อพี่อ๋อผมเป็นเหมือน moderator ได้คนเดียวใช่ไหม
ใช่ ใช่ สี่คน
คีย์อะไรอ่ะเดี๋ยวนะผมไม่เคยเล่นเลย โอเคผมไม่รู้ผมจะเล่นถูกไหมนะผมไม่เคยเล่นเพลงนี้เลย คิดอยู่ ว่าต้องทนไว้ จะทุกข์จะทนเท่าไร ความรักจะพาใจไป คิดเอง ว่าต้องทนไว้ แต่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไร ความรักที่มียิ่งหายไป จะโทษดินโทษดิน จะโทษน้ำจะโทษเดือน และดาวกับเรื่องราว ที่ปวดร้าวที่เธอมาทำแล้วหนีไป ฟ้าถ้าไม่ส่งมา ไอ้เธอไม่ใจ บอกบอก บอกบอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกัน จากนี้เรื่องราวที่มีก็อย่าลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้าย โอ้ไม่ได้ร้องนานแล้วนะ น่าจะร้องไม่เหมือนเดิมนะ ตอนนั้น16นะ6ตอนนั้น เออ ไม่ได้ร้องนานเลยอ่ะ
มา
นนท์แทบจะเปลี่ยนไปทุก
ข้าวแล้วเหรอพี่
อะไรนะ
กินข้าวแล้วเหรอ
กินแล้ว กินแล้วแล้วเมื่อกี้ก็คือตลกมากนนท์แบบว่า ออกมาจากห้องเล่นเกมใช่ไหมนนท์ออกมาแล้วนนท์ก็แบบ หายไปไหนกันหมดวะ ก็หายไปแม่กับพี่เต้หายไปไหนไม่รู้ แล้วนนท์ก็เลยชงกาแฟนู่นนี่นั่นเดินอยู่ในบ้านคิดว่าอยู่คนเดียวไง
อืม
เดินอยู่ โดยที่ไม่รู้ว่าพ่อมายืนตรงหัวบันไดสักพักใหญ่แล้วพ่อมายืนดูไงแล้วก็หันเฮ้ยแล้วพ่อก็เฮ้ย พ่อก็ไม่รู้หายไปไหนกันหมดเนี่ย พ่อก็หาอยู่เนี่ยไม่เจอเลย พ่อมาตอนไหนเนี่ยสักพักแล้วยืนดูสักพักแล้ว บ้ามากเลย หลอกตกใจกันเองแล้วแบบลุงภาพ6 โมงเย็นๆอ่ะแล้วบ้านเริ่มมืดใช่ไหม เริ่มกลัว
เนี่ยพี่นนท์เลือกคนขึ้นมาสิ
นี่ไง ลองเลือกเลยเมื่อกี้ผมจิ้มเพื่อนผมขึ้นมา จิ้มเพื่อนผมขึ้นมา เป็นเพื่อนผมสมัยแบบอยู่ภูเก็ตเลย